ครับ Bootcamp เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายๆค่ายมีเนาะในเรื่องของการที่เขาจัด Bootcamp ขึ้นมาเนี่ยแต่ที่ที่ TBI ถามว่าทำไมเราต้องจัด Bootcamp ขึ้นมานะด้วยระบบของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมันโตเร็วพวกเราเข้าใจความหมายนะมันโตเร็วทีนี้การที่มันโตเร็วนะครับถ้าเราไม่มีที่ที่ให้เขามาอยู่รวมกันนะครับไม่ได้มาสร้างสายสัมพันธ์มาสร้างความสามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะไปคนละจุด ทีนี้พอมันไปคนละจุดเนี่ยหลายๆแพลตฟอร์มที่เราเห็นมันล่มนะเพราะว่าต่างคนต่างทำนะมันไม่มีเป้าหมายในไปในทิศทางเดียวกันและอีกอย่างคือจุดตัดสินใจเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสำคัญที่สุดเลยการที่เราเข้า Bootcamp นะฮะอาจารย์บอกเลยครับมันจะมีจุดตัดสินใจอยู่อย่างหนึ่งที่อาจารย์เองเนี่ยเคยประสบความสำเร็จกับแคมป์มาละนะอาจารย์ไปได้ยินในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะในเรื่องของการดึงพลังของเราออกมาจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะดึงได้เราจะดึงได้แต่หลายๆคนก็คือดึงได้แต่ข้ออ้างใช่ไหมเราดึงได้แต่ในสิ่งที่จะทำให้เราล้มเหลวนะประมาณนี้แต่ในแคมป์มันจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยหายไปจากตัวเราเลยนั่นก็คือการที่เรามีวิทยากรที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะฮะค่อยๆค่อยๆค่อยๆที่ดึงเราศักยภาพของเราออกมาทีละนิดทีละนิดแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับพอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งปุ๊บเรากลายเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอาจารย์บอกเลยครับว่าขนาดคนไทยเรานะฮะผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเนี่ย ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะฮะซึ่งการเดินทางเนี่ยเสียเวลาทั้งค่าเดินทางอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ยังเสียค่าคอร์สที่สูงด้วยที่นี่เราไม่แพงนะเพราะว่าเราใช้ในส่วนของงบของสโมสรเนี่ยเข้ามาสนับสนุนให้กับพวกเราเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้ดึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆอยู่ในใจเนี่ยเราต้องการอะไรแล้วสามารถที่จะดึงออกมาใช้ได้จริง อันนี้คืองาน Bootcamp เพราะฉะนั้นนะครับคุ้มใครที่เข้าจะรู้เลยครับว่าท่านเองสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยไปสู่จุดที่ท่านอยากจะเป็นได้อย่างแท้จริงอันนี้อาจารย์ขอบอกเลยใครไม่ได้ไปแคมป์ถือว่าพลาดอาจารย์บอกเลยประมาณนี้